อย่าลืมกดติดตามช่อง Motor Mania เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์และมอเตอร์โฮมรุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Motor Mania จะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถมอเตอร์โฮมรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี 2026 กับ Honda Civic Motorhome 2026 การผสมผสานที่น่าทึ่งระหว่างดีไซน์ความเป็นสปอร์ตของ Civic และความสะดวกสบายที่ครบครันในรูปแบบมอเตอร์โฮมซึ่งเป็นการเปิดมิติใหม่ให้กับคนรักการเดินทางโดยไม่ต้องสละความโฉบเฉี่ยวของรถยนต์ทั่วไป Honda Civic Motorhome 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของนักเดินทางยุคใหม่ โดยไม่ทิ้งกลิ่นอายความเป็น Civic ดั้งเดิมภายนอกของรถยังคงความสปอร์ตด้วยไฟหน้า LED แบบเรียวเฉียบเส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลและดูทันสมัย ฝากระโปรงหน้าที่ยาวขึ้นเล็กน้อยเพื่อรองรับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ระบบกันสะเทือนที่ยกระดับให้รองรับน้ำหนักได้มากขึ้น รวมถึงล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและแข็งแกร่ง ในด้านของเครื่องยนต์ Civic Motorhome 2026 มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดเทอร์โบความจุ 2.0 ลิตร พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ AWD ที่ให้พละกำลังถึง 275 แรงม้า พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT รุ่นล่าสุดที่ให้การขับขี่นุ่มนวล ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง 18 กิโลเมตร ลิตรแม้ในสภาพถนนที่มีความลาดชันหรือขรุขระ ก็สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ การเปลี่ยนซีวิคธรรมดาให้กลายเป็นมอเตอร์โฮมนั้น Honda ได้ใส่ใจในทุกรายละเอียดขององค์การตกแต่งภายใน ภายในห้องโดยสารมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง ด้วยการออกแบบที่สามารถพับเก็บเบาะหลังและดัดแปลงเป็นเตียงนอนขนาด queen size ได้ พร้อมโซฟาขนาดเล็กที่พับเก็บเป็นโต๊ะทานอาหารได้อย่างลงตัว ห้องครัวขนาดย่อมที่ติดตั้งเตาไฟฟ้า เตาอบขนาดเล็กอ่างล้างจาน และตู้เย็นขนาด 60 ลิตร ห้องน้ำขนาดกระทัดรัดพร้อมระบบน้ำไหลเวียนภายใน มีทั้งฝักบัวและสุขภัณฑ์อัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีเครื่องปรับอากาศแยกส่วนที่สามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน รวมถึงแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาที่ให้พลังงานไฟฟ้าเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตภายในมอเตอร์โฮมในช่วงเวลาเดินทางไกลโดยไม่ต้องพึ่งแหล่งจ่ายไฟภายนอก ฟีเจอร์ด้านเทคโนโลยีก็จัดเต็มไม่แพ้กัน หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12 นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose ที่ให้เสียงกระหึ่มระบบนำทางแบบ Real Time GPS พร้อมอัปเดตสภาพจราจรและเส้นทางอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีกล้อง 360 องศาระบบเซ็นเซอร์รอบคันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบใหม่ล่าสุด ในส่วนของความปลอดภัย Civic Motorhome 2026 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดที่รวมถึงระบบเตือนการชนล่วงหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบรักษาช่องทางจราจร และระบบเบรกอัตโนมัติที่ทำงานแม้ในขณะจอดนิ่ง สิ่งที่ทำให้ Civic Motorhome แตกต่างจากมอเตอร์โฮมทั่วไปคือขนาดที่กระทัดรัด เหมาะกับการขับในเมืองหรือพื้นที่แคบๆ โดยที่ไม่ต้องเสียสละความสะดวกสบายภายใน อีกทั้งยังง่ายต่อการดูแลรักษาและประหยัดน้ำมันมากกว่ามอเตอร์โฮมรุ่นใหญ่ๆ การตกแต่งภายในยังสามารถเลือกวัสดุพรีเมียมเพิ่มเติมได้ เช่นหนังแท้ อัลกันตารา หรือไม้แท้สำหรับโต๊ะและพื้นรถ รวมถึงระบบไฟเลดเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ และลำโพงบลูทูธที่ติดตั้งในจุดต่างๆ ทั่วรถ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล Honda ได้เตรียมแพ็กเกจ Touring Plus ที่มาพร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่น แบตเตอรี่เสริมขนาดใหญ่ และเครื่องกรองอากาศระบบ HEPA ที่เหมาะกับสภาพอากาศหลากหลายแบบในแต่ละประเทศ สรุปแล้ว Honda Civic Motorhome 2026 คือตัวเลือกที่ลงตัวที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการมอเตอร์โฮมที่คล่องตัว ขับสนุกประหยัดพลังงานพร้อมฟังก์ชันการอยู่อาศัยที่ครบครัน เป็นทางเลือกใหม่ที่ผสมผสานสไตล์ของรถยนต์สปอร์ตกับอิสรภาพแห่งการเดินทางได้อย่างลงตัวและมีสไตล์ หากคุณกำลังมองหามอเตอร์โฮมที่ไม่ใหญ่เทอะทะ ขับง่ายดูแลง่าย และให้ประสบการณ์การเดินทางแบบหรูหรา Civic Motorhome 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Motor Mania เพื่ออัปเดตข่าวสารรถยนต์และมอเตอร์โฮมรุ่นใหม่ก่อนใคร แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ